สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่โครงการบ้านคำมุก วันนี้เราพาเพื่อนทุกท่านทุกคนมาตีผังเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมาตีผังปักหมุดหรือว่าทำการตีผังบ้านไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆมาดูก่อนอันดับแรกนะครับ เราเองจะต้องรู้คือขอบเขตของเรานั้นอยู่ตรงไหนนะครับ อันดับแรกเราต้องหาตัวนี้ให้เจอเขาเรียกว่าตัวหมุดนะ เดี๋ยวเราชี้ให้ดูนี่ หมุดนี้หาให้เจอแล้วก็ใช้เป็นเชือกเห็นเชือกไหมทำเป็นสัญลักษณ์นะขอบเขตนะครับว่าขอบเขตของเราไปถึงไหนนะครับ มาวิดีโอนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 นาทีนะเราก็ดึงขอบเขตเป็นคร่าวๆนะเพื่อนๆนะครับ ดึงมาสู่นะครับ ด้านหลังนะเป็นต้นนี้ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ ก็คือตรงนี้ด้านหลังตรงนี้นะเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเห็นไหมยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เราก็ทำขอบเขตไว้โดยเป็นเชือกเส้นนี้แหละเชือกที่มันวิ่งไปนะครับ ต่อมานะเรารู้จักแปลงที่ดินของเราแล้ว อย่างเช่นแปลงนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพื่อนๆเห็นไหมนะครับนะขั้นตอนที่ 2 เพื่อนๆต้องหาตำแหน่งของเสาอย่างเช่นนะครับ ระหว่างเสาต้นนี้นะครับนะมาถึงเสาต้นนี้นี่มาถึงเสาต้นนี้นะสองเสานี้ระหว่างเสานี้กับเสานี้ห่างกันอยู่3เมตร20นะครับ3เมตร20เราก็หาเรื่อยไปนะครับ แล้วเสานี้นะมาเสานี้นะก็ห่างกันอยู่3เมตร จากเสานี้ไปเสานี้ห่างอยู่1เมตร เราก็ทำเรื่อยไปนะถามว่าระยะห่างของเสาเนี่ยได้มาจากไหนได้มาจากแบบที่เราได้เขียนแบบไว้ตั้งแต่ต้น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศแล้วก็ดูภาพรวมนะครับ แล้วก็ต่อมาขั้นตอนที่3นะครับ หาระดับความสูงของตัวบ้านนะความสูงนี่คือเอาถนนเป็นเกณฑ์ เอาหน้าบ้านเป็นเกณฑ์ หรือเอาปากบ่อเป็นเกณฑ์ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนมาอีกทีหนึ่งนะสมมุติปากบ่อท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณนี้เราก็จึงยกตัวบ้านขึ้นสูงจากตรงนี้ประมาณ 60 เซนนั่นหมายความว่านะครับคานเราจะอยู่ตรงนี้สูงตรงตะปูนี้นะครับ เราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ นะ ให้หลังคานเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไม้เนี่ยนะ ทุกตัวเพื่อนๆเห็นไหมนะ สังเกตไม้ตัวเนี้ย มันจะเสมอกันไปหมดเลย ดูนะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 แล้วก็ไม้เนี่ยมันจะเสมอกันไปเลยเห็นไหม นี่ตามกล้อง มันจะเสมอกันไปจนถึงฝั่งทางนู้น กำแพงก็เสมอนะครับ 3 นาทีแล้ว มา ก็เสมอกันหมดเลยเนี่ย รวมถึงตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับ เสมอกันหมดเลย ต่อมาขั้นตอนที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆมาหาระยะร่นระยะห่าง ระยะร่นระยะห่างเนี่ยหาจากกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับ ยกตัวอย่าง เช่น ตรงเนี้ยเป็นกำแพงของเพื่อนบ้าน ก็เริ่มจากธงนั่นยาวไปยาวไป คลิปนี้ยาวหน่อย ไปจนถึงธง อันนี้คือกำแพงของเพื่อนบ้านนะ ระยะร่นก็อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ก็คือจากเสาต้นเนี้ยมาถึงกำแพงเพื่อนบ้านเนี่ย 2 เมตรนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะ ให้เพื่อนๆหาตำแหน่งหลักหมุดของกึ่งกลางเสา ก็ทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้ เมื่อเห็นตำแหน่งกึ่งกลางก็อยู่ตรงกากบาท เห็นกากบาทไหมครับ นี่ครับ อยู่ตรงกากบาท พอตำแหน่งกึ่งกลางก็จะอยู่ตรงสีแดงๆเนี่ย เราทำไว้โดยวิธีการก็คือใช้ดิ่งนะครับ ดิ่งลงจากตรงนี้นะครับ แล้วก็โยนดิ่งลงไปข้างล่างนะครับ มันอยู่จุดไหนก็คือตรงนั้นแหละ เป็นจุดศูนย์กลางของเสา ก็ทำเรื่อยไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามานับว่าเสาหลังนี้มีทั้งหมดกี่ต้นนะเพื่อนๆนะครับ ไปพร้อมๆกันต้นที่ 1 นะครับ ต่อไปอีกเป็นต้นที่ 2 นะครับ ต่อไปอีกเป็นต้นที่ 3 ต้นที่ 4 แล้วก็ไกลๆนู้นต้นที่ 5 ต้นที่ 6 นะครับ แล้วก็ต้นที่ 7 ต้นที่ 8 แล้วก็ต้นที่ 9 ต้นที่ 10 ต้นที่ 11 ต้นที่ 12 แล้วก็ต้นที่ 13 สุดท้ายโน่นต้นที่ 14 นะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 14 นะครับ มีทั้งหมดเนี่ย 14 ต้นนะครับ สุดท้ายแล้วจึงนะทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพื้นที่ที่จะทำการก่อสร้างของเรานะครับ ทำความสะอาดโดยรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ขยะเอาออกให้หมดเพื่อนๆ ขยะเอาออกให้หมดนะ อย่าให้มีนะครับนะ ก็ประมาณนี้ พร้อมกับจะจบคลิปก็ให้ดูนะครับ บ้านนะ สีสวยๆนะ บรรยากาศก็นะครับ เหมือนท้องฟ้าเลยนะครับ เห็นไหม ก็จะเรียงยาวไปถึงนู่นนะเพื่อนๆนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้นะครับ แล้วก็เพื่อนท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไป แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะตีผังเป็นนะครับ โทรมาเบอร์ 0621254561 แล้วเราจะบอกวิธีการตีผัง ฝากไว้ด้วยครับ รับรองคลิปนี้นะครับ 1 ล้านวิวแน่นอน ขอบคุณครับเพื่อนๆช่วยกันครับ สวัสดีครับ